สวัสดีค่ะ บี บี Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ หัวข้อวันนี้ก็คือ ใครจะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ ใบแรกเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ ใบแรกคือไพ่ Magician ใบที่สองคือ Six of Wands ใบที่สามคือ Knight of Swords นะคะ ใบที่สี่คืออัศวินถือเหรียญนะ Knight of Pentacles นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่หนึ่ง คนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ The Magician นะคะ ถามว่าใครจะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมนี้ เราว่าน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นมีปัญหากับคุณนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเลิกรากันไป นี่ไม่ใช่คนเก่าที่เก่ามากๆนะ แต่เป็นคนที่เพิ่งจะมีประเด็นกับคุณเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ว่าจะเป็นคนมีแฟนหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาทำตัวเหมือนเขาไม่ค่อยแคร์นะ บาง บางคนเลิกรากันไปแล้ว บางคนเขาทำตัวห่างเหิน คล้ายๆว่า มันเหมือนจะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่ไว้ใจด้วยนะ เรื่องที่ทำให้คุณไม่ไว้ใจมันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องหรอก เราว่าน่าจะเป็นเรื่องของการนอกใจความ คือเขาเขาเป็นแบบนี้จนทำให้คุณสงสัยว่าเขามีใครเข้ามาหรือเปล่านะ บางคนอะ ในเดือนนี้เนี่ยเราเห็นว่าเขาจะกลับเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ แต่เรายังไม่อยากให้คุณกลับไปแบบ มีแบบมี reaction อะไรกับเขามากนะ ไม่ไม่ต้องไป take action ทำอะไรมาก เพราะเท่าที่เห็นตรงนี้เราว่าเราว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ แต่คุณยัง คุณไม่อยากจะพยายามอะไรอะเท่าที่เห็นตรงนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพยายามเข้าหาเขาปุ๊บ มันก็จะมีปัญหา มีเรื่องให้ทะเลาะกันทุกทีอะไรประมาณนี้ เราเห็นว่าเขาอะจะกลับมาเคลียร์ปัญหาบางอย่างกับคุณนะ แต่เราอะไม่รู้ว่าคุณอะจะอยากเคลียร์กับเขาหรือเปล่า เท่าเท่าที่เห็นตรงนี้นะ เห็นว่าช่วงระยะแรกๆนะ เขาจะกลับมาพยายาม กลับมาติดต่อ กลับมาถามคุณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นแนวเชิงที่แบบ มันไม่ได้หวานอะนึกออกไหม อืม แล้วก็เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เขาอะจะกลับมาพยายามในช่วงแรกๆ แล้วมันจะมีบางช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าเขาอะมาหาคุณเป็นพักๆ มาหาคุณเป็นช่วงๆ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย คือเขาไม่ได้มาแบบต่อเนื่องนะ ช่วงแรกๆเขาจะพยายาม แต่ช่วงหลังๆอะคุณจะเห็นว่ามันจะมีบางครั้งบางทีที่เหมือนเขาอะจะไปสนใจอย่างอื่น สนใจอย่างอื่นในที่นี้เป็นเรื่องการงาน การเรียนนะคะ เรื่องธุระส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะอ้างว่าแบบเออไม่ว่างอ่ะ ช่วงนี้ต้องโฟกัสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หรือบางทีแบบ คุยคุยกันอยู่เขาก็ตัดบทสนทนาเพราะว่าจะไปดูหนัง จะไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย อืม เรายังเห็นว่าพฤติกรรมเขาเป็นอย่างนี้อยู่นะ คือ พอคุณเงียบอ่ะเขาจะ เข้าหา แต่พอ เข้าหาสักพักหนึ่งเขาก็เข้าหาได้ไม่ต่อเนื่องนะ มันจะมีบางครั้งที่เขาอ่ะเหมือนพยายามไปโฟกัสอย่างอื่น พยายามไปทำอย่างอื่นแทน นะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้ อืม กลุ่มที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ ไอ จี นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่สอง คนที่เลือกไพ่ Six of Wands นะคะ ถามว่าใครเอ่ยที่เขาจะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมนี้นะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องความรักแต่เราว่าน่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน เพื่อนคุณเองค่ะ เอ่อบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนที่ห่างหายกันไปนานนะคะ พยายามติดต่อกลับมาหาคุณใหม่ กรณีแรกนะ เพื่อนที่ห่างหายกันไปนาน เพื่อนที่อยู่ในโลกโซเชียลอาจจะมีโซเชียลกัน แต่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรือไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วเป็นปีๆนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ เขาอาจจะเข้ามาคอมเมนต์หรือมาทักคุณอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเออทุกวันนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เขาอาจจะแบบเหมือนเนียนๆมาเล่าชีวิตเขาให้คุณฟังว่าเออช่วงนี้เครียดนู่นนั่นนี่นะ คือเราไม่แน่ใจว่าเขาจะ <laughs> เขาเข้ามาพูดกับเราเรื่องเงินไหมอะไรเงี้ย แต่ อืม ก็ระมัดระวังให้ดีๆ แต่บางทีอ่ะเขาอาจจะอยากแค่ระบายปัญหาให้คุณฟังก็ได้นะ เพราะบางคนเนี่ยคุณอาจจะมี skill การ การแก้ปัญหา การให้คำแนะนำที่ค่อนข้างตรงจุดนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือก็เป็นเรื่องเพื่อนเหมือนกันค่ะ แต่เป็นเพื่อนที่เคยมีปัญหากับคุณ เคยทะเลาะกับคุณ เคยมีประเด็นอะไรบางอย่างนะ เท่าที่เห็นตรงนี้ บางคนเนี่ยเพื่อนคนนี้ยังอยู่ในชีวิตคุณ ยังยังอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกับคุณ บางคนอาจจะอยู่โรงเรียนเดียวกัน เห็นหน้ากันอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ เขาจะเข้ามานะ เข้ามาแบบว่าเหมือนเข้ามาอยู่ใกล้ๆ เข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุยอะไรเงี้ยค่ะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ แล้วก็ เราว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะมันน่าจะกลับมาดีได้ เท่าที่เห็นตรงนี้คือเพื่อนเขาน่าจะพยายามเข้ามาเคลียร์ปัญหา เข้ามาพูดถึงเรื่องในอดีตว่าแบบเออ มันมีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดกัน หรือเขามีเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจกับคุณ แล้วเขาอยากจะเคลียร์ อยากจะพูดว่าแบบ เออ จุดๆนี้ความจริงมันคืออะไรกันแน่ คือเขาไม่ได้อยากจะมีปัญหากับคุณนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้ เขาไม่อยากมีปัญหากับคุณเลย กลุ่มเนี้ย อันเนี้ยส่วนใหญ่อะเป็นเรื่องของเพื่อนล้วนๆเลยนะคะ เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ปัญหากับคุณนะ แล้วก็บางคนเนี่ย อืม อาจจะเป็นลักษณะของการนัดเจอเพื่อนได้ หรือบางคนเนี่ยคุณอาจจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนนะ เท่าที่เห็นตรงนี้เพื่อนจะเข้ามามีบทบาทกับคุณในเดือนมกราคมนี้นะคะ โอเค กลุ่มที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เจอกันใหม่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด มกราคมนะคะ โอเค ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ ไอ จี นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ สาม คนที่เลือกไพ่เอ่อ Knight of Swords นะคะ ถามว่าใครที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมนะ เท่าที่เห็นตรงนี้เราว่าน่าจะเป็นคนที่เขาเอ่อเพิ่งจะจบกับใครสักคนหนึ่งมา เลิกกับแฟน หรือเพิ่งจะจบกับคนคุยตัวเองมาอะไรประมาณนี้ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้ามาทางโลกออนไลน์นะคะ กรณีแรกนะ เขาเข้ามาผ่านโลกออนไลน์ แต่ เขา คือเราไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นตัวคุณที่ไม่เปิดใจก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ ยังลืมอดีตไม่ได้ก็ได้ แต่พยายามมาหาคนแบบแก้เหงา อันนี้พูด อันนี้พูดตรงๆนะ คือเขาอะยังลืมอดีตไม่ได้ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงเนี้ย เอ่อ เป็นคนที่มาจากโลกออนไลน์ และดูเหมือนว่าเขาจะยังมีอะไรบางอย่างพัวพันกับเขาอยู่นะ คืออาจจะจบแล้วแต่ยังคงพูดคุย ยังคงแบบติดพันกันอยู่ เท่าที่เห็นตรงนี้นะคะ อืม กับอีกกรณีหนึ่งนะ บางคนเนี่ย คุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับ คนที่เขาเหมือนจะ เป็นลูกค้า เท่าที่เห็นตรงนี้ แต่เรา เราว่า มันน่าจะเป็นลักษณะการคุยกันผ่านออนไลน์ก่อนแล้วค่อยไปเจอตัวจริง ไป ไปดีลงานกันอะไรประมาณนี้นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาค่อนข้างเคี่ยวค่ะ เคี่ยวแล้วก็เรื่อง เรื่องมากด้วย แล้วก็งกด้วยนะ ยิ่งบางคนถ้าเกิดทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การดีลงานกับคนอื่นๆเนี่ย คุณอาจจะเจอคนที่แบบ เหนียวสุดๆอะแบบ ต่อราคาแล้วต่อราคาอีก ต่อรองแล้วต่อรองอีก ต่อรองจนขาดทุนอะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย อืม เหมือน เหมือนเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้ประโยชน์ต้องเข้าตัวฉัน ประโยชน์ต้องเข้าตัวฉันอะไรเงี้ย อืม เรา เราเห็นแบบนี้นะ อย่างที่บอกไปว่ากรณีแรกเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาผ่านโลกออนไลน์นะ เป็นคนที่เขาแบบเพิ่งจะเลิกกับใครสักคนหนึ่งมาหมาดๆเลย แต่อาจจะยังตัดไม่ขาดจริงๆ คือสถานะเลิกแล้ว แต่ อืม คือเลิกแล้วอะแต่ยังติดต่อกันอยู่ หรืออาจจะยังแบบพัวพันอะไรกันอยู่ มีหนี้สินหรือมีอะไรสักอย่างติดค้างกันอยู่นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ อืม แล้วก็ บางคนเหรอ เราว่าเป็นคนที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอ มันเป็นคนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอ เดือนนี้ แต่คุณน่ะ เราว่าบางคนน่ะ คุณจะพยายามคุยกับเขา คุยกับเขาแบบมีระยะห่าง เท่า เท่าที่เห็นตรงนี้นะ เราว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเขาดูเหมือนจะเข้ามาแบบที่ เหมือน เหมือนรู้จักกันแป๊บๆ แต่มีพฤติกรรมนิสัยบางอย่างที่ออกลายค่อนข้างไว เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ อืม กลุ่มที่สามก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ สี่ คนที่เลือกไพ่ Knight of Pentacles นะคะ ถามว่าใครจะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมนะ มันแบ่งได้เป็นหลายกรณีนะ เดี๋ยวแป๊บนะ เราว่ากลุ่มนี้ จะมีคนที่ เขา ค่อนข้าง อ่านยากเข้ามาหาคุณ มีเรื่องอะไรบางอย่างปกปิดปิดบัง เท่าที่เห็นตรงเนี้ย อืม มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ปกปิดปิดบังคุณอยู่นะ คือเราไม่แน่ใจว่าบางคนอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเขาไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลอะไรให้คุณรู้เท่าไหร่นะ เราว่ากลุ่มนี้ในเดือนมกราคมนี้คุณต้องระมัดระวังคนมีแฟนแล้วอะทักมาหาคุณเข้ามาคุยกับคุณ แต่เราว่าคุณน่ะไม่น่าจะยุ่งกับเขา เท่าที่เห็นตรงเนี้ย ถ้าคุณรู้นะ คุณก็ไม่ยุ่งด้วยเลย เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงเนี้ย แล้วมันมีเปอร์เอ่อมันมีเปอร์เซ็นต์ว่าคุณน่ะจะจับได้ คือคือช่วงแรกๆที่ที่คุณที่ที่เขาทักมาหรือได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคุณยังไม่รู้ แต่คุณจะรู้ในช่วงระยะถัดไปที่ค่อนข้างไวมาก เราว่าภายในเดือนนี้แหละเขาเข้ามาแล้วคุณจะรู้ มารู้ทีหลังว่าแบบ เขาเขามีใครแล้วเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม กับอีกกรณีหนึ่งนะ เราว่ากลุ่มเนี้ย คุณน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อนหน้านี้ คนเนี้ยที่เข้ามา คุณกับเขาเคยคบหากันถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัว ถึงขั้นแต่งงานกันแล้ว เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์มันเลิกรากัน นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเรายังเห็นว่าเดือนนี้คุณกับเขาอะยังคงพัวพันกันอยู่นะ แต่ความสัมพันธ์อะ มันไม่ค่อยคืบหน้าไปสักเท่าไหร่ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย คือมันจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์นี้มันดีว่ะ เราเราได้ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เราเราได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน เราได้ไปกินข้าวกัน เราได้ไปดื่มด้วยกัน เรามีเวลาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะ เท่าที่เห็นตรงนี้ บางคนเนี่ยคุณยังคุยอยู่กับคนที่เป็นครอบครัวเก่าค่ะ แต่ในเดือนนี้ เห็นสามใบนี้ไหมว่า มันยังไม่ค่อยขยับเขยื้อนนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ กับอีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่แล้วอะว่าเขามีใคร นะ คนคนนี้ก็ยังคงมีบทบาทกับคุณในเดือนนี้ แต่คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารของคุณกับเขามันไม่ค่อยต่อเนื่องนะคะ ชาวกลุ่มนี้นะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ คือวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่ามีธุระต่อนะคะ โอเค ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ ไอ จี นะคะ